ขอบคุณที่อุดหนุน ขอบคุณที่ เอ่อ ให้ใจกันเนาะ <laughs> ทำไมต้องใช้ประโยคนี้ครับ ก็ ตั้งแต่ลง ภาพลงช่องใน YouTube นี้มาเนี่ย ก็ได้รับการตอบรับจากเพื่อนๆนะครับ จากเพื่อนๆ จากคนที่นิยมชมชอบไม้ด่างนะครับ ยิ่งโดยเฉพาะตัวนี้เนี่ย เป็นเศรษฐีวิลสัน ลูกผสมนะครับ อ่าย้ำนะครับ ลูกผสมด่าง ซึ่ง พี่เลก็ได้ชื่อมาแล้วล่ะนะครับ จากคนที่ เขาเล่นต้นไม้หรือเจ้าของสวนหรือแอดมินเพจนะครับ ที่ เชื่อถือได้แล้วก็ให้ความรู้ เขาก็บอกแล้วล่ะครับว่าฟอร์มนี้เนี่ยต้นที่พี่เลเมียเขาเรียกว่าวิลสันลูกผสม นะครับใบกล้วยนะ ซึ่งถ้าใครตามพี่เลก็จะเห็นคลิปต้นแม่เขานั่นแหละครับ คลิปต้นแม่เขา วันนี้ไม่มีอะไรมากครับรีวิว <laughs> มารีวิวเพื่อที่จะจำหน่ายนะครับ เพื่อนๆคนไหน พี่ๆคนไหน น้องๆคนไหนที่มองหา ไม้ด่าง ประเภท เขาเรียกอะไรอ่ะ อืม อ่ะตระกูลวิลสันแล้วกันเนาะ จริงๆเขาก็จะอยู่วง อาลาเซียใช่ไหมครับ ใช่ไหม หรือชื่อวิทยาศาสตร์เขา different นะฮะ different bar basia อ่าไม้ตระกูลกลุ่มนี้นะครับ different basia หรือถ้าเรา รู้จัก นะครับ เรียกแล้วแบบเข้าใจกันง่ายๆเนี่ยที่ยาย่า เขาอุ้มเนี่ยหรือเคนภูมิภูมิอุ้มเนี่ย ก็รู้จักกันในนาม เศรษฐีวิลสันด่างนะครับ ดารา ก็ไม่ได้ยกวิลสันแท้นะครับ คำว่าวิลสันแท้ของพี่เลก็หมายความว่าวิลสันเขียวที่กลาย ที่แทงตาออกมาเป็นตาด่าง ซึ่งถ้าคนที่เล่นไม้จริงๆเขาก็จะรู้จักกันในนาม วิลสันสิงห์บุรีนะครับหรือมั่งมีสินเนาะก็คือเป็นกลุ่ม คนที่เขาคิดหรือว่าเพาะเลี้ยงพันไม้นี้ขึ้นมานะครับ ชนะการประกวดแล้วก็มีการ เรียกชื่อตั้งชื่อกันให้ให้เป็นเกียรติกับเจ้าของไม้นะครับ แต่คนส่วนใหญ่ก็จะรู้จักกันในนาม วิลสันสิงห์บุรี แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับก็เป็น เศรษฐีวิลสัน อยุธยาหรือจัมโบ้นะครับซึ่ง ตัวนี้ก็จะหายากหน่อย ถ้าเทียบกับตัวสิงห์บุรี เนาะของของอยุธยาจะหายากนะครับ แล้วก็ ขนาดไซส์หรือใบเขาเนี่ย ฟอร์มเขาเนี่ย ก็สมชื่อนั่นแหละครับ ก็คือจัมโบ้ นะ อันนี้เป็นเรื่องของวิลสัน ส่วนที่นอกเหนือจากสิงห์บุรีหรืออยุธยาเนี่ย นอกนั้นเป็นเป็นเรื่องลูกผสมหมดเลยครับ แค่ว่า จะเอามากี่เบอร์ล่ะ เนาะมันเยอะมากเลยครับ มันมีเป็นสิบสิบเบอร์เลย อันนี้เท่าที่พูดคุยกับ ผู้ ที่เขาคร่ำหวอด <laughs> คำคร่ำหวอดอยู่ในวงการนี้ อ่ะส่วนเบอร์นี้ นะครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะ แต่เป็นลูกผสมนะครับ เป็นลูกผสม เอาเป็นว่าเพื่อนๆที่ดู ที่ดูอยู่ตอนนี้ละกันเนาะ ถ้าสนใจ อยาก เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเนาะอ่ะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว <laughs> ต้นนี้ครับต้นนี้ให้ราคาอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทรวมส่ง โดนใจใครบ้าง inbox มาเลย ทักมาเลยครับ ห่อให้อย่างดีเลย นะครับ คมมากครับ บอกเลยว่าลายแบบคมกริบเลยเนี่ยฮะ เส้นแบ่ง เห็นแล้วใจละลายเลยนะครับ เอาไปตั้งแม่พันธุ์ได้เลย อ่ะส่วนอีกต้นนะครับ อีกต้น ไม่ขอเยอะครับสามใบ นะครับต้นนี้ขอเป็น ห้าพันห้าร้อย นะครับ อ่ะว่ากันตรงนี้เลย ถ้าอยากได้เอาไปทำพันธุ์แม่พันธุ์ พี่เลการันตีเรื่องลายเลย ไม่รู้จะให้อธิบายยังไง ก็ดูจากสายตาแล้วนะอ่าสายตาแล้วกันนะครับ ไม้รอเจ้าของอยู่ ก็คงไม่ได้ซื้อกันทุกคนแล้วครับ เพราะพี่ก็มีสองต้น <laughs> แต่คนรู้สึกว่า พอใจ หรือ ชอบนะฮะ สิ่งนี้แหละที่มันจะแบ่งแยกความถูกความแพงของมูลค่าเงินออกจากกัน นะฮะถ้าชอบ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแพงเลยเนี่ย เนาะ ความชอบคนไม่เหมือนกัน โอ้ถ้าเหมือนกันเขาคงได้ผัวได้เมียคนเดียวกันหมดประเทศละมั้งครับ <laughs> ก็คงชอบไม่เหมือนกันนะครับ อ่าโอเค คลิปนี้พี่เลเอาเอ่อเศรษฐีวิลสัน ลูกผสมนะครับ ใบกล้วยมาฝากเพื่อนๆดูมารีวิวให้เห็นชัดๆเลย ก็ จุดลักษณะเด่นของเขาก็คืออ่าเริ่มจากที่ใบก่อนก็ได้ครับ ใบก็จะมี รูปทรงเหมือนวิลสันนั่นแหละครับ ก็คือแกนกลางใบเรียบนะครับ แกนกลางใบเรียบไม่นูน นะฮะสัมผัส แล้วก็รูปทรงใบแข็ง นะครับ ไม่ปวกเปียกไม่ย้วยนะครับ เหมือนที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้เลยเนาะ ก็ก๊อปวิลสันมา ทีนี้เรื่องของใบแล้วใช่ไหมครับ ก็มาดูลงเรื่องของลาย นะครับ โอเค อาจจะมืดหน่อย เนี่ย ถ้าเพื่อนๆยังคงเห็นเส้นเล็กๆนะครับ เส้นเล็กๆที่เป็นเส้นๆยังเป็นเอกลักษณ์ของวิลสัน อยู่นะครับ อืม เดี๋ยวตะแคงดีๆก่อน เนี่ย โอ้โห ด่างเหลืองมันจัดซะจน ซะจนแทบ อื้อหือ เนาะ แทบไม่เห็นเส้น แต่ก็ยังมีอยู่นะครับ อ่ะตัวต่อไป เพื่อนๆเห็นช่องว่างไหมครับ พอมีกาบใบปุ๊บจะมีช่องว่าง นี่จะมีช่องว่างก่อนที่จะถึง ตัวใบจริง นะครับ นี่ก็จะเป็นเอกลักษณ์ส่วนหนึ่งของวิลสันด้วยนะ นะครับ ก็คือมีกาบใบตรงนี้แล้วก็ช่องนะครับ สั้นยาวต่างกันนะครับ จะไม่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวลองมาดูต้นนี้ อ่า ต้นนี้ ต้นนี้ใบแรกนะครับ ใบแรกยังแทบไม่เห็นคอเลยนะครับ ใบแรกเนี่ย ใบนี้ก็ยังไม่เห็น เนาะ เดี๋ยวลองดูใบที่สาม เดี๋ยวนะครับ อ๋อ ต้นนี้ช่องว่างคอยังเล็กอยู่นะครับ ยังแทบไม่มีช่องว่าง เหตุผลตรงนี้ก็อยู่ที่สถานที่นะครับ สถานที่หรือว่าการเลี้ยงดู เนาะ ถ้าบริเวณไหนเป็นร่มนะครับ เป็นร่มพืชต้องการแสง คอตรงนี้เขาก็จะยืดหน่อยนะ เนี่ยไออันเนี้ย ใบสอง ใบสอง ใบสองก็จะยาวหน่อย ลองมาดูใบแรก ใบแรกก็ไม่มีเลยนะฮะ ใบแรก ยังไม่ยืดเท่าไหร่เนาะ นะครับ นี่เป็นเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ส่วนหนึ่ง แต่ที่เห็นได้ชัดก็คือรูปทรงใบนี่นะครับ รูปทรงใบ อ่า ให้เห็นกันจัดๆเรื่องของรูปทรงใบนะครับ ในกลุ่มของวิลสันเนี่ย ตัวใบเขาเนี่ยนะครับ หัว หัวท้ายเขาเนี่ย จะพอๆกันเลยนะครับ และตรงกลางอาจจะป่องๆหน่อยในรูปทรงใบ แต่ถ้าเป็นหงสาเนี่ย นะครับ ปลายเขาตรงนี้จะแหลมเลยครับ แหลมแล้วก็มา เอ่อ เป็นเหมือนหยดน้ำตรงหัวนะครับ มนตรงนี้แล้วก็มีจุก แล้วก็โค้งมาตัดลงมานี้ฮะ จะเป็นเหมือนใบพาย ใบพายเรือนะครับ ใบพายเรือ หรือเอ่อบางคนเขาก็เรียกว่าเป็นลักษณะ หัวหอกอย่างเงี้ยครับหัวหอก อ่า ที่ปลายมันจะแหลมลงมาแล้วก็ตรงนี้ตรงโคนใบก็จะเรียวเล็กเนาะ ถ้าเป็นในกลุ่มของหงสาหรือลูกผสมแต่หงสาเขาก็สวยในรูปแบบหงสาครับ หงสานี่ลายเด็ดๆมีเยอะเลยหงสาบราซิล หงสาโมร็อกโกเนี่ย นะครับ โอเค วันนี้พี่เลมารีวิวนะครับ ให้เห็นกันจะๆเลยรูปแบบของเศรษฐีวิลสัน ใบกล้วยนะครับเศรษฐีวิลสันใช้คำว่าลูกผสมด้วยนะครับเศรษฐีวิลสันลูกผสมนะครับฟอร์มใบกล้วยโอเค นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจทักพี่เลมาได้เลยนะครับรีบส่งให้ทันทีเลย ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมขอบคุณเพื่อนๆที่ทักทายกันขอบคุณเพื่อนๆที่คอมเมนต์วันนี้พี่เลเอา เอ่อ สองลูก สองต้นเอก <laughs> ของสวนมานำเสนอนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบมีสตินะครับ แล้วก็เล่นไม้ด่างให้มีความสุขด้วยและมีสติด้วย บ๊ายบายสวัสดีครับ